สวัสดีครับ สุดเขตสวนเกษตรอินทรีย์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามา รับชม วิธีการขยายพันธุ์ ของ มะเขือพวง ด้วยวิธีการตอนกิ่งครับ ครับมะเขือพวงเป็นพืชผักสวนครัว ที่ เขาให้ผลผลิต ออกมาตลอดปี ครับ มีต้นเดียวก็คือ อกินได้ตลอด ครับเก็บไม่ทันกินไม่ทันครับ จะทำเป็นน้ำพริกเป็นแกง ได้หมดเลยครับ ต้นมะเขือพวงของ ต้นนี้ เป็นต้นที่ใหญ่ มากแล้วก็ เขาสมบูรณ์ดีแล้วก็แตกกิ่งก้านขยายออกเต็ม ก็คือต้นเดียวนี้เป็นต้นที่ใหญ่มาก แล้วก็ดอกของเขาลูกของเขานี่คือเต็มต้นนะครับ เพิ่งเก็บไปเมื่อ สองสาม วันนี้ก็จะพอเก็บอีกแล้ว ครับแล้วก็ผมก็จะพาทุกท่านเข้ามา ทำวิธีการขยาย คือมะเขือพวงนี่คือก็ ด้วยวิธีการตอน ตอนกิ่งเพื่อที่จะ เอาขยายไป ปลูก ครับ เราก็มา เริ่มกันเลยว่าเราใช้อะไรบ้าง ในการตอนกิ่ง ก็จะมีตุ้มตอนเป็นขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวมัดใส่ถุงไว้แล้วก็ มีคัตเตอร์ แล้วก็ จะมี ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันเอาไว้ทำอะไรก็ต้องมาดูกันครับ อันดับแรก เราใช้มีดคัตเตอร์ครับ ใช้ ปาด ปาดจาก จะใช้ลำต้น ปาดจากด้านล่าง ปาดขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ครึ่งต้น ครับหลังจากที่ใช้มีด ปาดเข้าไปครึ่ง ของลำต้นด้านล่าง ครับจากนั้นเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันครับ ไม้จิ้มฟัน เสียบ เสียบเข้าไปเพื่อที่ว่าจะให้ เขาแยก แยกออกไประหว่าง ลำต้น ปัดเข้าไปก็ได้ครับ ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นมาเราก็ ใช้มีดปาด ถุง ตุ้มตอนที่ห่อไว้ ห่อขุยมะพร้าว ครับ ก็จะใช้ขุยมะพร้าว ที่เป็นตุ้มตอนก็คือห่อ ใช้ห่อตรงที่ ตัด ออก ครับ ครับหลังจากที่ห่อก็ใช้เชือกฟางมัดมันจะ ได้ประมาณนี้ครับ ก็คือการตอน จากด้านล่างเพราะว่าถ้าเกิดเราปาดจากด้านบน กิ่งของเขาก็จะหัก ก็จะไม่ได้ผลครับระหว่างที่ การที่ตอนอยู่เขาก็จะสะสมรากแล้วก็เกิดรากงอกจากด้านล่างที่เราใช้ขุยมะพร้าวทำ ไว้แล้วก็ ในช่วงที่เขา มีรากออกรากก็คือเขาก็จะให้ มีดอกมี ลูกของเขาตามปกติแล้วก็เก็บกินได้ปกติเลยครับแล้วก็มาดู ที่ นี่ผมทำไว้หนึ่งเดือน ในระยะหนึ่งเดือนก็คือ รากของเขาออกมา เต็ม ก็คือพร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะเอาไป ลงปลูกในที่ที่ที่ใหม่ ที่ใหม่โดยที่ว่าขยายจาก ต้นเดิม ก็คือ ก็ ตัดได้เลย ครับ ครับก็ ดูรากของเขาครับ รากเต็มก็คือพร้อมลง ปลูก ได้เลยแล้วก็ เก็บผลผลิตได้เลยครับ รากของเขาจะออกเร็วมาก ก็คือในระยะหนึ่งเดือนนี้คือสามารถตัด ไปชำ ต้นใหม่ได้เลย อีกต้นหนึ่ง โอ้หัก ครับเสร็จสมบูรณ์ กับการวิธีการตอน กิ่ง มะเขือพวง โดยการขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ รับการรับชม พบกันใหม่ใน คลิปต่อไป ขอบคุณครับ